เคลียร์ชัดคู่พระนางสุดฮ็อตตอนนี้ยังคบกันอยู่มั้ย หลังฝ่ายหญิงมีข่าวเดทครั้งใหม่ เป็นคู่พระนางคลื่นลูกใหม่ของวงการบันเทิงจีนที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมาก สำหรับหวังฉู่หรันและหวังจื่อฉี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีซีรีส์แสดงด้วยกันอย่างเรื่อง ลำนำกระดูกหยก จากการเล่นซีรีส์ด้วยกันในปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีภาพหลุดออกมาว่าทั้งคู่ไปทานข้าวด้วยกัน มีภาพจับมือและขึ้นรถคันเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานต้นสังกัดของหวังฉู่หรันก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือของหวังฉู่หรัน ทางค่ายต้นสังกัดได้เปิดเผยว่า ฉู่หรันยังโสดแค่นัดกินข้าวกับเพื่อนไม่ได้เจอกันนาน และเมื่อไม่นานมานี้หวังฉู่หรันก็ได้มีข่าวลือออกเดทกับหยางหยาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาแจ้งเรื่องนี้แต่อย่างใด